เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารบพบุกท่านนิ่ฉันนางสาวกิติยาอรไทยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะในบทเพลงแรกในลำดับต่อไปท่านผู้ชมจะได้รับชมและรับฟังคือบทเพลงฟ้าร้องห้า เรียงโดยคุณครูชลทีทานทองเพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชน้อมสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณเป็นล,นล้นพ้นอันหาที่สุดมีได้โอ้อาลัยใจหายมิวายห่วงสเสด็จล่วงพระชนสิ้น ทวรพระโศกเศร้าเหงาแค้นแสนรำพันสุดจะกลั้นน้ำตาหนองทั่วของไทยเจ็ดสิบปีที่ทวันมันลังอาจทรงนำชาติประชาฟ้าสดใสเสด็จทั่ว รพระมาสิ้นพระหนึง่งศีรษะขาดประชาชาโหวยให้อาลัยหาขอพระผู้อยู่เหนือเ้าชา เป็นสะพานทอดรอ panon tho oh, huang วหวงอาทอพระศนี้กอ่อนค รุ่งโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้สุดท้ายนี้พวกเรากา็ขอ่าวขอบคุณและสวัสดีค่ะ